มีเซียนเบ็ดครับ นี่ครับ เห็นเบ็ดฝรั่งเพิ่นนะครับพี่น้องผม แล้วเฮาสิแกล้งเพิ่น <laughs> อย่าปาก อย่าปาก <laughs> โอ้ แล่นเลย อิหยังคือเป็นแบบนี้บาด อุ้ย ปลากระทิงครับพี่น้องผม ปลาหลาดครับ สามตัวซ้อนเลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ พี่น้องเอฟซีที่รักในการหาปลาไหลนะครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้กับช่องจารย์วูอีสานสะออนนะครับพี่น้องผม บ่ว่าสิเป็นทางเพจเฟซบุ๊กและพี่น้องอีสานสะออน ซอยติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องผม ซอยเชียร์ซอยดันกันนะครับ นี่ครับ บั้งที่เฮาใส่มื้อนี้นะครับ เป็นบั้งลันซิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องผม คือเก่าคือเดิมนะครับ บั้งหมานจารย์วูนี่ล่ะ คุณครับพี่น้อง เอามาสองกระสอบเลยมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้จักโต แต่ว่าที่แน่ๆ มันต้องได้นะครับพี่น้อง <laughs> คันบ่ได้นี่ โอ้ ถือว่าหลุบคักนะครับพี่น้องผม เอาพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อที่เฮาใส่นะครับพี่น้อง เป็นเหยื่อหมานเลยครับ เหยื่อเด็ด เหยื่อไส้เดือนครับ ที่เด็ดเลยพี่น้อง นี่ เฮาสิใส่กรรไกรนะครับ แบบว่าเฮ็ดให้มันเป็นตอน เป็นท่อน เป็นท่อนนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ โตละสองสามท่อนไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดเบิดทุกโตนะครับพี่น้อง แล้วก็สิใส่ผ้าเขียวห่อนะครับพี่น้อง สับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันสิได้เป็นแนวนี้ ส่งให้เข้ากันจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ เอาหนังยางมาพร้อมพี่น้องผม นี่พี่น้อง ยางมาหัด ยุบใส่เลยนะครับ จารย์วูนับมาแล้ว กะว่าสิใส่หลังละโตครึ่งนะครับพี่น้อง ใส่บั้งละโตครึ่ง ลิ้นเฮาก็ยังเป็นลิ้นอันเก่านี่ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้ปรับปรุงอยู่ แต่ว่าหม่องใดยันตัวใหญ่ <laughs> ผิดหวังพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง นี่ครับวิธีการใส่เหยื่อ เฮาสิใส่ส่ำนี้นะครับ บ่ใส่หลายพี่น้อง นี่ครับ ยางฮัดนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องผม ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทาปาก ทาบั้ง บั้งหมาน บั้งหมาน เอาเข้าไปเลยพี่น้องผม เรียบร้อย นี่นะครับ หลังจากที่เอาเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง เอา คือบ่ออก นี่ เฮาสิให้มันมาอยู่ เฮาสิเคาะมันขึ้นลงมาอยู่นี่นะครับ ธรรมดามันสิอยู่ประมาณนี้ เฮาต้องไล่มันลงมาอยู่นี่นะครับพี่น้อง เพื่อปลาไหลมันสิได้เข้าง่ายๆ นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปลุ้นกันนะครับ ไปใส่กันนะครับ หรือว่าหม่องใดมันหกก็สิบ่ให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ให้พี่น้องเบิ่งจักหลังอยู่ดอกพี่น้อง จารย์วูใส่แบบง่ายๆ เอาไปถิ่มไว้ซื่อๆ พี่น้องผม ไปครับพี่น้อง ไปลุยกันครับ นี่นะครับพี่น้อง เป็นหม่องแรก หลังแรกที่เฮาสิใส่นะครับพี่น้อง สิใส่ลงไปในนี่นะครับพี่น้องผม น้ำนี่บ่เลิกนะครับ เฮาเอานี่ย่างเบิ่ง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จารย์วูใส่อยู่น้ำประมาณ 50 เซนนะครับพี่น้องผม ใส่ในน้ำ 50 เซนนะครับพี่น้อง บ่ยากนะครับ วิธีใส่เบิ่งนี่พี่น้องผม ยัดลงง่ายๆ ง่ายๆ โลด เอา ยัด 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 นี่พี่น้อง จารย์วูสิจ่งดากมันไว้ประมาณนี้นะครับ จ่งก้นบั้งไว้ประมาณส่ำนี้นะครับพี่น้องผม นี่แหละน้ำ พอให้เพิ่นขึ้นมาหายใจนะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปถ่าลุ้น ถ่าลุย ถ่ายามเบิ่งมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้องผม จักหน่อยเจอกันครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่รัก สวัสดีอย่างเป็นทางการยามมื้อเช้านะครับพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับ ไปยามบั้งพี่น้องผม ไปหลังแรกอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง คันถืกมันต้องเห็นหัวนะครับ โอ้ย บ่มีครับพี่น้องผม คือบ่เหลือหลายเนาะ โอ้ย บ่มีครับพี่น้อง บ่มีคือกัน โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มีเซียนเบ็ดครับ นี่ครับ เห็นเบ็ดฝรั่งเพิ่นนะครับพี่น้องผม แล้วเฮาสิแกล้งเพิ่น <laughs> อย่าปาก อย่าปาก <laughs> โอ้ แล่นเลย
ใส่ตุ่ม
ว้า แน่นอน
ไม่ มื้อวานนี่ดึงถุงมือมื้อวาน
ได้อยู่บ่บัด
บ่ได้เอา มาฮอดหม่องหลังมือแล้วปุ๊บปุ๊บเลย
ลุบเพิกเดียว <laughs> นี่ครับพี่น้อง หลังหนึ่ง หลังจากที่เฮาแกล้งเซียนเบ็ดไปแล้ว เอ้า ได้จักโตบ่มื้อนี้
กูว่าอยู่มันคือบั้งลันบักแท้ว่าสักเจดีย์
คูลุ โอ้ย บ่มีจักโต มีบ่บุ โอ้ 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 บ่มีคือกันเว้ย อึบ รวยหลาย โอ้ สมอยากเข้ามาถ่ายบ่ ให้พี่ให้ บ่มี อึบ ดังอวดๆ ไปเลย เอ้า อุ้ย มีโต อุ้ย อิหยังวะ เอ้ย พี่น้อง อิหยังคือเป็นแบบนี้บาด อุ้ย ปลากระทิงครับพี่น้องผม ปลาหลาดครับ สามตัวซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย บาด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับพี่น้องผม ปาด มันสุดยอดเด้พี่น้อง ปาด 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 บ่ได้ปลาไหล มาได้ปลาหลาด เป็นไปได้จังใด อู้ มันคือลุบอยู่นั่นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คุ้มค่าต้มอิ่มพุ้นเด้อนี่ สามตัวพี่น้องผม เอ้า ไอ้ยะ รั่ว ถืกแล้วพี่น้อง อุ้ย อีหยังล่ะนี่ <laughs> ปลาหลาดอีกแล้ว เอ้ย สองโตเลยพี่น้องผม หลังนี้ หลังนี้ถืกสองเลยนะครับ ปาด มันแจ๋วแท้บาด โอ้ย พี่น้องผม โตบักใหญ่บักเปียดเลยเด้อตัวนี้ นี่ครับ ปาด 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 ปลาหลาดครับ อู้ แน่นอน แน่นอน เป็น 5 แต้มแล้วพี่น้องผม เป็น 5 แต้มแล้ว ปลาหลาดบักสวยๆ งามๆ เลย นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่บั้งไป 15 บั้งนะครับ ได้ปลาหลาดมาห้าโตพี่น้อง นี่หลังนี่ถืกสามเลยพี่น้อง ถืกสามโตเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามโตครับ หลังนี้มีสองครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวตึงครับ เหยื่อเฮาก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ ได้ปลาหลาดห้าโตใส่ พี่น้อง ผลการผลงานเฮานะครับ ปลาหลาดห้าโตนะครับ พี่น้องผม ถือว่าประสบผลสำเร็จในด้านนี้นะครับ พี่น้อง เอ้า เป็นการเป็นงาน พี่น้องเอ้ย ตั้งใจสิมาเอาปลาไหล ถืกแต่ปลาหลาดอ้อยต้อยพี่น้องผม เอ้า อย่างน้อยก็แล้วง่ายพี่น้องผม พอได้อยากได้กินนะครับ หาอยากหากินก็ได้ เอา ยังพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าก็สิใส่เก่าล่ะ แต่ว่าสิไปใส่เทิงโคกเอาดอก บ่ใส่ดอกในน้ำ เพราะว่ามันบ่มีปลาไหลมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นไปงั้น ปลาไหลมันอาจสิขึ้นไปนำนะครับ พี่น้องผม ก็เลย นี่ มีแต่ปลาหลาดนี่พี่น้อง อยู่นำในหนองในคลองนะครับ มีแต่ปลาหลาด แสดงว่าปลาไหลมันขึ้นไปอยู่เทิงโคก เทิงนำไฮ่นาเบิดนะครับ พี่น้องผม เอา คลิปหน้าครับ มาลุ้นกันว่าจารย์วูสิได้จักโตบ่นะครับ ใส่ปลาไหลนะครับพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ได้แต่ปลาหลาดครับพี่น้องผม เอา อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คน อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องผม